สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง annieonearth นะคะ หลายๆคนนะคะ ก็หลังจากสอบติดมหาลัยแล้วเนี่ยเรื่องต่อไปที่จะต้องคิดเลยเนี่ยก็คือเรื่องหอหรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่บ้านอยู่ใกล้มหาลัยหน่อยเนี่ยก็จะดีนะเพราะว่าไม่ต้องไปเสียค่าหอนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าที่พัก แต่ว่าถ้าบ้านใครนะคะ อยู่ไกลหรือว่าอยู่จังหวัดอื่นนะคะ เรื่องหอเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณต้องคิดแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็เลยจะมาพูดข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อเสียนะคะ ระหว่างหอในนะคะ แล้วก็หอนอกนะคะ ให้ทุกคนเพื่อประกอบการตัดสินใจกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแอนนี่เนี่ยเรียนอยู่ที่มชนะคะ หรือว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเอง หอในที่แอนนี่อยู่ก็คือหอหญิง 8 นะคะของมช ซึ่งจะเป็นหอเก่านะคะ ไม่ใช่หอที่รีโนเวทใหม่นะคะ สามารถไปดูคลิปได้นะคะ ส่วนหอนอกที่แอนนี่อยู่เนี่ยก็จะเป็นหอนอกใกล้มหาวิทยาลัยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังข้อดีแล้วก็ข้อเสียของหอในกันก่อนเลยค่ะ ข้อดีของหอในนะคะที่มาเป็นอันดับหนึ่งอย่างแรกเลยก็คือราคาถูกนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ หอในมอเนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่าหอนอกมากนะคะ เช่นอย่างตอนที่แอนนี่อยู่หอในในมชนะคะ ก็1เทอมเนี่ยราคาแค่ 2,400 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือรวมน้ำไฟ รวมค่าประกันหอรวมทุกอย่างแล้วนะคะ 2,400 บาทค่ะ ต่อเทอมนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว แต่ว่าหอตอนนั้นก็คือห้องนึงเนี่ยจะอยู่ 4 คนนะคะ ก็ตกเดือนละประมาณเกือบ 500 บาทเองนะทุกคน ซึ่งราคาก็ถูกมากๆเลย ข้อ 2 ค่ะ หอในนะคะจะแยกเป็นหอชายแล้วก็หอหญิงอย่างชัดเจนมากๆ โดยผู้คุมหรือยามข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายตามประเภทของหอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สบายใจได้เลยค่ะความปลอดภัย ข้อ 3 นะคะ หอในมชเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราเนี่ยเข้าร่วมนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เพื่อนใหม่แล้วก็รู้จักเพื่อนในหอเดียวกันจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ซึ่งกิจกรรมนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า เราสามารถเลือกเข้าก็ได้หรือว่าเลือกไม่เข้าก็ได้นะคะ ถ้าใครเข้าเนี่ยก็จะเป็นการสะสมแต้มคะแนนหอในตัว ซึ่งสามารถทำให้เราอยู่ต่อได้อีก 1 ปีด้วยนะ ข้อ 4 นะคะ แต่ละหอเนี่ยข้างล่างเขาจะมีการขายพวกร้านขนมเซเว่นหรือว่าร้านข้าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็จะอยู่ข้างล่างหอหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอดไม่ต้องกลัวหิวนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ จากที่แอนนี่เคยอยู่เนี่ยของที่มชก็จะมีแบบพวกห้องหรือว่าของเครื่องใช้อำนวยความสะดวกเราต่างๆ เช่น ที่รีดผ้านะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบรีดผ้าให้ 1 ชั้นเนี่ยจะมี 8 เบาะเอาไว้สำหรับรีดผ้านะคะแล้วก็จะมีห้องคอมนะคะ ห้องคอมเนี่ยแบบแอร์เย็นฉ่ำมากทุกคนคือเปิดตั้งแต่แบบ 7-8 โมงนะคะ ไปจนถึงแบบ 4-5 ทุ่มเลย ซึ่งก็คือเข้าไปตากแอร์ในนั้นนะคะ แล้วก็ใช้คอม หอในนะคะก็จะมีห้องอ่านหนังสือให้เราด้วยนะคะ คือเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นห้องอ่านหนังสือให้แล้ว แต่ละหอก็จะมีแบบห้องอ่านหนังสือในห้องนั้นก็จะต้องแบบเงียบๆช่วงใกล้สอบเขาก็จะเปิดให้อ่านนะคะ ข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือสำหรับใครที่เหงานะคะ หรือว่าไม่ชอบนอนคนเดียวหรือไม่กล้านอนคนเดียวกลัวหรืออะไรเงี้ยก็เรามีรูมเมทนะคะ หอในเนี่ยจะมีรูมเมทตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปค่ะ ก็คือห้องนึงอยู่ 2 คน 3 คนหรือว่า 4 คนขึ้นไปตามแล้วแต่หอเลย เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียของหอในกันบ้างนะคะ ข้อเสียของหอในนะคะ ข้อแรกเนี่ยกฎระเบียบเยอะค่ะ จริงๆสำหรับอันนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเยอะเท่าไหร่นะ คือมันก็เป็นกฎที่ทั่วๆไปก็คือ ห้ามเลี้ยงสัตว์ ห้ามพาคนอื่นขึ้นหอ ห้ามส่งเสียงดังยามวิกาลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกฎทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะ หอในของมชเนี่ยคือจะมีกฎให้เข้าหอก่อน4ทุ่มนะคะ ก็คือ แบบ3ทุ่ม59เนี่ยคือต้องวิ่งเข้าหอแล้วนะคะ มันอาจจะแบบ4ทุ่มนิด4ทุ่ม5นาทีอะไรเงี้ย คือประตูหอจะปิดแล้วนะคะ หลังจากนั้นถ้าใครแบบมีเหตุจำเป็นจริงๆที่จะต้องเข้าหอดึกเนี่ย ซึ่งเราก็จะต้องเซ็นชื่อเอาไว้นะคะ แล้วก็แบบถ้ากี่ครั้งกี่ครั้งมารู้ที่แบบเขาจะหักคะแนนหอไปนะคะ เพราะว่าแอนนี่ยังเซ็นไม่ถึง3ครั้งนะคะ ข้อที่3นะคะสำหรับใครที่แบบชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ชอบนอนคนเดียวไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครก็หอในเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใช่เราเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหอในมันจะต้องแบบมีรูมเมทนะต้องอยู่รวมกันหลายคนนะข้อ4ค่ะ เครื่องอำนวยความสะดวกไม่ได้ครบครันอะไรขนาดนั้นนะคะ จากหอที่นี่เคยอยู่มาก็คือ1ห้องน้ำรวมนะคะ คือเราจะต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นนะคะ ซึ่งบางคนถ้าเขาอาบน้ำอยู่มันอาจจะไม่ค่อยทันเวลาเราเขาอาบอยู่เราก็จะอาบอย่างเงี้ยมันชนกันก็คือแบบมันอาจจะทำให้เราต้องเผื่อเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็หอที่นี่อยู่ไม่มีห้องครัวแยกนะคะ แล้วก็ไม่มีตู้เย็นด้วยค่ะก็ประมาณนี้แหละ มากันที่ข้อดีของหอนอกกันบ้างนะคะ หอนอกเนี่ยแน่นอนเลยค่ะมีความเป็นอิสระสูงมากๆนะคะ เราจะเข้าจะออกหอเมื่อไหร่เนี่ยก็ได้นะคะ หิวตอนกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ออกไปเซเว่นหรือออกไปหาอะไรทานก็ได้นะคะ ไม่มีจำกัดเวลาในการเข้าออกนะคะ ข้อ2ค่ะ ก็ยังอยู่ในเรื่องความแบบเป็นอิสระอยู่นะคะ คือเราสามารถพาเพื่อนเนี่ยมาทำงานที่หอก็ได้ พาใครมาเที่ยวที่หอก็ได้ หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาเยี่ยมจากต่างจังหวัดหรือเพื่อนมาเที่ยวหาจากต่างจังหวัดเนี่ย เราก็สามารถพาเพื่อนเข้ามาพักกับเราได้นะคะ ก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกอย่างหนึ่งข้อที่3นะคะ หอนอกเนี่ยเราสามารถเลือกเองได้นะทุกคนว่าเราอยากได้หอแบบแอร์พัดลมหรือว่าห้องกว้างห้องแคบห้องน้ำในตัวหรือว่ามีห้องครัวด้วยมีห้องนั่งเล่นไหมอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกเองได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูที่ budget ของเราด้วยนะคะว่าแบบมันโอเคกับราคานี้ไหมข้อ4ค่ะ หอนอกเนี่ยบางหอเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะทุกคนคือเราอาจจะแบบกลัวเหงาไงเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงมีแมวมีนกมีหนูแฮมสเตอร์แล้วไม่ใช่แบบหนูนั้น มีสุนัขมีงูมีเม่นน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เอามาเลี้ยงได้นะคะ เป็นเพื่อนแก้เหงาของเรา มากันที่ข้อเสียของหอนอกค่ะ ข้อเสียของหอนอกที่มาแรงแซงทางโค้งมาเลยก็คือค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ คือมีราคาที่แพงกว่าหอในนะคะ ซึ่งหอนอกบางหอเนี่ยมีราคาที่แบบ แพงมากนะคะ ข้อ2นะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่มีมอไซค์หรือว่าไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ถ้าเราเลือกอยู่หอนอกที่มันไกลมหาลัยหน่อยเนี่ย เราจะเดินทางไปมหาลัยลำบากนะคะ อันนี้ในกรณีของมช.นะ ข้อ3ค่ะ บางหอนะคะต้องระวังให้ดีนะ คือบางทีเจ้าของหอเนี่ยเขาอาจจะแบบโกงค่าไฟเราได้นะคะ หรือว่ามันจะมีพวกค่าส่วนกลางค่าจุกจิกนู่นนี่นั่นเนี่ย เวลาที่เราทำสัญญาหอเราต้องคุยดีๆก่อนนะคะ แล้วก็เช็คให้ละเอียดด้วย พวกบิลค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเก็บไว้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็หวังว่าจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกคนได้ดีขึ้นนะคะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวอันนี้จะมาทำรูมทัวร์หอนอกของตัวเองให้ทุกคนดูกันละกันนะคะ ก็ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันข้างล่างนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ annieonearth ของเรานะคะถึง 20,000 subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะอ้ออย่าลืมติดตามมาที่ทาง IG ตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย